สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มากับผมอีกแล้วครับหนึ่งแตงโมคาร์นะครับรถตู้นะครับวันนี้เกียร์ธรรมดาปี 2018 เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ไมล์แค่ 40,000 กว่าโล 40,000 กว่าโลจริงๆขายในราคา 799,000 บาทโปรโมชั่นฮอตไมล์น้อยๆ 799,000 บาทมากับสายฝนครับพี่น้องครับให้ดูเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์ที่มันวิ่งมาน้อยๆมันเป็นยังไง นี่นะครับ ดูนะครับสีแต้มนะครับนี่ดูเพจนะนี่สีแต้มจากโรงงานเครื่องแห้งๆครับพี่น้องซูมเข้าไปที่เครื่องนี่สตาร์ทอยู่นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 ใช้งานมาแค่ 40,000 กว่ากิโลนะครับ 799,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะใช้ซื้อในครอบครัวก็ดี ใช้ซื้อวิ่งนักเรียนก็ดีวิ่งพนักงานโรงงานก็ดีวิ่งทัวร์ก็ดีวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับรถตู้อเนกประสงค์แล้วแต่ท่านใช้งานเลยครับพี่น้องครับ 799,000 บาทวันนี้ใครสนใจนะครับมาดูรถตู้นะครับสวยๆแบบนี้ได้ที่ร้านแตงโมคาร์วันนี้ผมนะครับหนึ่งแตงโมคาร์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ